สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เป็นความพร้อมก่อนเกมบุกไปเยือน PSG คืนนี้ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยความพร้อมของทีมก่อนไปเยือนถิ่นปาร์คเดแปรงของปารีสแซงต์แชร์แมงในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้เวลาตีสอง โดยทีมจะไม่มีอาการบาดเจ็บที่น่ากังวลก่อนบินไปฝรั่งเศส ผมคิดว่าทุกๆคนนั้นฟิตพร้อมลงสนาม และในตอนนี้พวกเราทุกคนมีความสุข ในฐานะผู้จัดการทีมผมดีใจที่มีโอกาสได้อยู่ที่นี่ สำหรับเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และบาเยิร์นมิวนิกซึ่งคว้าแชมป์มาแล้วหลายครั้ง มันเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขาที่จะลงเล่นเกมเหล่านี้ แต่สำหรับเรานั้นมันคือสิ่งใหม่ๆ และตอนนี้เราพอใจมากที่เรายังอยู่ที่นี่ มันคือครั้งแรกของเราในรอบเซมิไฟนอล และมันยอดเยี่ยมที่จะได้เดินทางไปฝรั่งเศส ที่นั่นเราจะไปเจอกับยอดทีมที่แข็งแกร่ง และมีคู่หูดูโอสุดอันตรายอย่างเนย์ม่าร์และคีเลียนเอ็มบัปเป้ ผมเชื่อในคุณภาพของลูกทีม การเล่นเกมรับนั้นไม่สามารถหยุด PSG ได้ พวกเขานั้นดีเกินไป มีผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ เราจะพยายามหยุดพวกเขา ช่วยกันเล่นเกมรับให้ดีทั้งทีม และพยายามทำประตูให้ได้ วิธีที่เราจะไปสนุกกับเกมนั้น คือเราต้องครอบครองบอลให้ได้ และเมื่อคุณเก็บบอลได้ และใช้มันอย่างถูกจังหวะ ทีมก็จะสมดุล วิธีที่เราเล่นกับบอล มันจะช่วยสร้างเสถียรภาพในทีม และนี่คือสิ่งที่เราจะพยายามทำในคืนวันนี้ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ มาเรสชี้เกม ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกแรกที่ฝรั่งเศสนั้นเป็นเหมือนฝัน หลังได้ลงเล่นในประเทศที่เขาเติบโตขึ้นมา โดยริยาด มาเรสปีกตัวเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกของเขาก่อนเกมคืนนี้ว่า การลงเล่นในที่ที่ผมโตมานั้น คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอด เมื่อคุณยังเด็ก คุณมักจะฝันถึงช่วงเวลาในตอนนี้ คุณเล่นฟุตบอลเพื่อให้ได้มาถึงตรงจุดนี้ ผมรู้เมื่อผมเซ็นสัญญากับทีมทีมนี้ และผู้จัดการทีมเราจะมาถึงที่นี่ แต่คุณต้องแสดงออกมาให้เห็นว่าคุณเหมาะสมที่จะเข้าชิง มันจะทำได้เมื่อคุณแสดงความเป็นคุณออกมาในแมตช์ใหญ่ๆและในจังหวะสำคัญสำคัญของเกม ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้ว และเราจะต้องทำอย่างที่เราเคยทำ เหมือนกับที่เราเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือคาราบาวคัพ มันจะเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเพิ่มจำนวนแมตช์ในรอบเซมิไฟนอล แต่เรามาเพื่อคว้าแชมป์ เราต้องมั่นใจในเกมของเรา มั่นใจที่ว่าบางทีเราดีกว่าในปีที่ผ่านมา เราอยู่ในฟอร์มที่ดีและจะทำให้ได้จนจบซีซั่น เรามีทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขาก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน และเราจะได้เห็นกันในคืนวันนี้ และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เผยเป๊ป request อยากได้เรนานโลดี้แบ็กซ้ายแอตเลติโกมาดริด โดยรายงานจากสื่อสเปนอย่างลาเลซอนเปิดเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความสนใจอยากได้ตัวเรนานโลดี้แบ็กซ้ายชาวบราซิลของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทัพ หลังเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของทีมเรือใบสีฟ้าเป็นคน request อยากได้เจ้าตัวมาร่วมทีม โดยทีมตราหมีตั้งใจจะปล่อยแบ็กซ้ายรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวได้ลงเล่นไปเพียง สิบเอ็ด นัดในลาลิก้าฤดูกาลนี้ และแม้ว่าเจ้าตัวจะได้ลงเล่นอย่างจำกัด แต่ก็มีหลายทีมให้ความสนใจแนวรับรายนี้ และนอกจากนี้ยังเชื่อกันด้วยว่าทีมตราหมีต้องการค่าตัวของโรดี้ในจำนวนที่มากพอที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซ์ กรีมาลโด แบ็กซ้ายชาวสเปนิชของเบนฟิก้าเข้ามาร่วมทีมแทนได้ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือแอตเลติโกมาดริดจะใช้เงินจากการขายโรดี้มาซื้อกรีมาลโดนั่นเอง และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ